ข้อหานะว่าเขาเป็นคนฆ่านะครับแต่เขารับในข้อเท็จจริงนะครับหลายส่วนแล้วนะครับนะวันนี้ เมื่อวานเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ขอให้การก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อสำนวนการสอบสวนนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเรียนตั้งแต่วันแรกไปแล้วว่าในส่วนของแอมเนี่ยนะเรามีพยานหลักฐานเนี่ยที่มัดแน่นไปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านผบ.ตร.ท่านให้ขยายอยู่ก็คือ1นะเรื่องที่มาของไซยาไนด์นะครับโรงงานต่างๆนะครับคนซื้ออย่างนี้ต้องดำเนินคดีทั้งหมดนะครับรวมถึงเจ้าที่กรมโรงงานคนไหนที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ พนันออนไลน์เว็บพนันนะวงเงินทั้งหมด78ล้านบัญชีม้าบัญชีใครต่างๆส่วนนี้ก็ต้องเป็นคดีอาญาทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะเห็นนะครับว่าความผิดเนี่ยมันขยายวงออกมานะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้กำลังเร่งรัดในส่วนนี้อยู่นะครับในส่วนสำนวนทั้ง15ในเพิ่งเริ่มฝาก2นะครับเราเตรียมการว่า เราควบคุมได้7ฝากนะครับเพราะฉะนั้นฝาก3เนี่ยเราก็จะสรุปสำนวนการสอบสวนทั้งหมดนะครับส่งให้พนักงานอัยการนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ว่าเราวางแนวทางไว้ชัดเจนนะครับนะแล้วก็การทำงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ผมก็เชื่อมั่นนะครับคือ เรื่องคดีแอมเนี่ยครับนะมันเป็นคดี ที่ต้องเรียนตรงว่า ถ้าเราไม่จับ ตั้งแต่วันนี้อาจจะมีศพที่30-40 เกิดขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของแอมเนี่ยนะครับนะ ก็เป็นบทเรียนสำคัญนะครับนะในการที่เราต้องมาปรับปรุงในเรื่องของกระบวนการสอบสวนรวมถึงอะไรครับรวมถึงเรื่องหมอนะครับส่วนนี้จะมาแก้ในส่วนตำรวจอย่างเดียวไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับก็ต้อง บูรณาการร่วมกันนะตั้งแต่กระทรวงสาธารณสุขนะกระทรวงยุติธรรมโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าในเรื่องของการ สอบสวนเนี่ย ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยได้ระบุไว้แล้วว่ากรณีการตายนะครับนะพนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องส่งศพไปยัง แพทย์นะครับแต่ว่าในส่วนของแพทย์เนี่ยนะครับวันนี้เรายังไม่มีข้อกำหนดให้แพทย์ชัดเจนว่าแพทย์จะต้องผ่าชันสูตรพลิกศพรายไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องโหว่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นคดีเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจนะครับนะผมก็พยายามเก็บรายละเอียดวันนี้เรามีเวลาเหลือเยอะนะครับเพราะว่า
กรณีที่คุณแอม
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าในเรื่องคดีของแอมเนี่ยนะครับนะเขาจะให้การอย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่มีผลต่อสำนวนเพราะว่าเหมือนที่ผมเรียนว่าเราไม่ใช่รอการรับสารภาพนะครับวันนี้เรามีพยานหลักฐานที่ มัด ตัวคุณแอมได้แล้วนะครับทั้ง15คดีนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ในเนื้อสำนวนเนี่ยไม่มีใครเห็นนะครับนอกจากคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของแอมเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือ วันนี้ เขายังไม่สำนึกผิดนะครับนะ ผมไปคุยมา3รอบผมไปคุยมา2รอบแล้วนะครับ เราดูก็รู้ว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่สำนึกผิดนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เนี่ยนะครับนะ เมื่อเขาไปสำนึกผิดในศาลเนี่ยผมว่ามันจะสายไปนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกเขาไปแล้วนะครับนะว่า คุณต้องกลับไปคิดให้ดีนะแล้วคุณต้องไปสำนึกผิดนะครับ
ท่านครับทางอัยการมีการ